น้องคนนี้บอกว่าอร่อยเวอร์ทุกคลิป พี่จะบอกกับทุกคนว่าอันนี้พี่สั่งมาเพิ่มนะ ขนมนูกัสอ่ะมันอร่อยจริงๆนะทุกคน มันไม่ได้อร่อยเวอร์ แล้วตอนนี้เขาเป็นแบบนี้แล้วด้วยนะ ห่อหนึ่งมี3รส 3 in 1 อร่อยมากจริงๆ ชอบกินมาก บลูเบอร์รี่อร่อยมาก นูกัสหนึบๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน อร่อยมาก มันหนึบ มันหอม อร่อยมาก พี่โซชอบกินมาก อร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่สั่งมาซ้ำค่ะทุกคน อร่อยมาก อร่อยจริงๆ